Rồi in để tiếp up mày. Ờ. in để tiếp up mày. để tiếp up mày. Rồi, chạy về mẹ. Vên để tiếp mày. Ừ. เฮ้ยเดี๋ยวเตี๊ยบมาใช่ตายตายเฮ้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 ่เน้ยเฮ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 ้เฮ้ยเฮ้ยเฮู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้ยเฮ้เฮ้ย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 เ

เอตายนี่บบนี้วะผมต้องเกียมไนี้องุกไนี่ข้างในข้างในนะไปเด็ข้างหงบไปมจะป่าันเลยไปอนดนนี้ที่ผมผมต้องต้องเกียมนี่ผมต้องอาไม้นี่ผมรัวผมดีที่เออ

tao bạn... tao tao mùi tao mùi tao mùi mà rùa tao mùi tao đi, tao mùi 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 tao có tao mùi tao ấy. tao mùi

โอ้ยบิดแเออโอ้ยปิดแรงแล้วมันร้องแล้วโอ้ยแตงคิ้เดี๋ยวเล่นโคตรอวหาไม่เจออะยไม่แล้วเฮ้ยยืนจอมถูกไหโทรบินทำไมไม่ไม่ต่ำยุ่ยุ่ม่ดีโอ้ยอย่ามาลิงไงลืงโอ้ยอย่าก้องเพี้ยนอย่าก้องเพี้ยนไปไม่เอาไม่เอาไปไปไปหองมุมหนองมุมวันนี้เดี๋ยวเดี๋เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยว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 เดี๋เดี๋ยวเดี๋ยวเดเดี๋ยวเดีวี